ลูกยอครับ วันนี้จะพาตำลูกยอทานครับผม กระเทียมหัวหอมพริก ยอที่เราสับไว้ ตำยอกินครับผม สับไว้เรียบร้อย น้ำปลาร้า นี่การโค้ดเราได้ครับผมว่าตำไว้เรียบร้อย ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึง ใครเคยทานบ้างลูกยอ ชูรส น้ำตาล เพราะว่า ลูกยอจะคืนนะครับผมใส่น้ำตาลตัดหน่อยนึง ใส่ตัวปลาร้าไปหน่อยนึง หนึ่งตัวครับผม มาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตำยอฮะ เคยกินบ่ผู้ใดบ่เคยกิน ตำยอนี่มันจะช่วยได้หลายๆอย่างนะครับผมฮะ ท้าด้วยกันวันนี้ มาที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตำยอ ยอนี่เป็นยาด้วยนะครับผมนะ มีประโยชน์ หลายอย่างเป็นสมุนไพรด้วยนะพี่น้องเด้อ ลูกยอนี่เนาะ ลองไปศึกษาดูนะครับผม ทานได้ทั้งใบทานได้ทั้งลูก หลายคนบอกว่า มันจะเฟือนปะบ่เฟือนนะครับผม บ่มีรสชาติว่าที่ว่าย่อเป็นเฟือนๆเนาะ บ่มีนะครับผม เพราะว่าบ่ได้เอาเม็ดนะครับผม ยอสี่ลูก สับเอาตั้งแต่ผิวนอกครับผม ถ้าเราใส่เมล็ดเข้าไปด้วยมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะ มีประโยชน์หลายครับผม นึกอยากกินอะไรวัดแล้วล่ะว่าจะตำ ไม่ได้ตำกิน ต้องมีบะเขือเหลืองเลยพี่น้อง ถ้ามีบะเขือเหลืองด้วยก็จะดีหน่อยนึง ยอเป็นประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อเป็นยา บอกสรรพคุณมาสู่กันมีหลายอย่าง เราขอกินก่อน เผ็ดพี่น้อง ที่แรกว่าจะไม่ใส่พริกเยอะหรอก คำสุดท้าย อันนี้มีถั่วปลาร้าด้วยพี่น้อง นี่ กินไปเลย หมดเรียบร้อย เรามาตามกินเด้อ ปรุงตามใจตัวเองครับผม รสชาติจะได้อร่อย วัดเรียบร้อย สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ ทดลองดูครับผมอุ้ยร้อน เผ็ดด้วย สวัสดีครับ